ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับบุญมาซุปเปอร์ชัวร์นะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่พี่น้องคุณผู้ชมครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดผง 100% ครับคุณสมบัติ ทนสารเคมีย่อยสลายสารเคมี ย่อยสลายปุ๋ยเคมีที่ตกค้างสะสมจนดินเสีย กลายเป็นธาตุที่พืชนำไปใช้ได้อุดมสมบูรณ์นั่นเองครับ ทนความร้อนได้ถึง100องศาครับ100องศาความร้อนทนได้ครับเป็นสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในนี้ครับ วิธีการผสมแล้วจะไปใส่กับดินใส่กับพืชผักใส่กับต้นไม้จะทำยังไงครับวันนี้ครับเราจะแนะนำและบอกวิธีการใช้อย่างถูกต้องนะครับ วิธีใช้ก็นี่นะครับเปิดกล่องออกมาจะเป็นซองอย่างนี้ครับนี่ ซองขนาดนี้แบบนี้ครับ บรรจุ 5 มิลลิกรัมนะครับ ใช้ได้กับ10ไร่ ซองเดียวครับใช้ได้10ไร่ครับขอย้ำครับซองเดียวนี่แหละครับใช้ได้10ไร่ วิธีการผสมครับหัวเชื้อจุลินทรีย์บุญมาซุปเปอร์ชัวร์ครับง่ายนิดเดียวครับพี่น้อง ประโยชน์ อย่างที่ผม จะเล่าให้ฟังว่าหลังจากใช้แล้ว ใช้กับดิน ใช้กับพืชผักทั่วไปจะได้ยังไงครับ มาดูนะครับวิธีการใช้ของเรานะครับนี่นะครับ กล่องหนึ่งบรรจุ5ซองนะครับ1 2 3 4 5ซองนะครับ กล่องหนึ่งบรรจุ5ซองนะครับพี่น้อง ในราคา 2,475 บาทตกซองละ495 บาท 495 บาท ใช้ได้10ไร่ มูลค่าเพิ่มเป็นร้อยๆครับหลายก้อนหันครับกับ ดินที่เฮาเสียจังสิครับกับ10ไร่กับซองหนึ่ง495 บาทครับ ไม่มากไม่แพงครับวิธีการผสมครับอันดับแรกเลยนะครับพี่น้องนี่ครับนี่1ซองแกะนะครับออกมา ถัง นะครับน้ำ500 ลิตรนะครับ ใช้ได้นี่ครับนี่ดูผงอ่ะขอกล้องนะครับซูมลงมานะครับนี่ครับนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลย เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย ทนความร้อน100 องศาจากงานวิจัยเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับเราใส่ ทางด้านของนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่ากากน้ำตาล อันนี้5อันนี้10 ลิตร10 ลิตรนี้จะอยู่ประมาณน่าจะ100 กว่าบาทเนาะแม่นบ่มิน150 บาท 10 ลิตรครับ ใช้5 ลิตรก็พอนะครับใช้5 ลิตรก็พอนี่ใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ นี่ ใช้5 ลิตรก็พอครับนี่ ใส่เข้าไปเลยครับ หมดนะครับ5 ลิตรเลยนะครับ จะได้หัวเชื้อเข้มข้นนะครับ นะครับนี่ ล้างถังบอมเลย ยังเหลืออีก หลังจากเสร็จนะครับผสมแล้วต้องคนนะครับนี่คนเอาไม้อะไรก็ได้ครับคนเลยครับ คนให้เข้ากันคน อย่างนี้ครับ นี่ วิธีการคน นะดูความเข้มข้นครับจะเกิดขึ้น ความเข้มข้นเกิดขึ้นครับ นะเห็นไหมครับสี อันนี้ใหม่ๆหอมเนี่ยแรกๆถ้าหมักได้ที่จะไม่มีกลิ่นหอมนะครับจะเป็นกลิ่น ออกแบบเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะหอมอยู่หอมน้ำกลิ่นน้ำตาลคือเราคนคนคนกันให้เข้าที่แล้วครับแล้วก็ปิดฝาไว้ แต่ปิดฝาแบบไม่สนิทครับอย่าไปปิดสนิทถ้าปิดสนิทแล้วมันจะเกิด แก๊สขึ้นมา ก็คือปิด ธรรมดาเนี่ยนะครับ นะนี่คือ วิธีการนะครับ หมักไว้7วัน พี่น้องครับ หมักไว้7วันพอหมักไว้7วันแล้ว ค่อยนำไปใช้ได้นะครับนะ ไปดูถังที่หมักไว้7วันครบ7วันนะครับจะเป็นอย่างนี้อันนี้เพิ่งตักไปใส่แล้วก็เหลือขนาดนี้นี่ครับ นี่7วัน หัวเชื้อ7วันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ พอ7วันแล้วเรามาเจือจางกับน้ำทั่วไปนะฮะจะเอาไปรดกับต้นไม้นะเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตนะครับ เอาน้ำเปล่า น้ำเปล่า นี่นะครับ นี่ น้ำเปล่า แล้วเดี๋ยวหาที่ตักเอาหัวเชื้อ เอาฝานี้ก็ได้เนาะ โมมีเด้ อันนี้ก็ได้ครับตักเอาหัวเชื้อ มาผสม นี่ครับให้พอประมาณจริงๆแล้วใช้ประมาณ สัก ประมาณ50 ซีซีนะครับ อันนี้อาจจะไม่ถึงครับ50 ซีซี เดี๋ยวก่อนหาที่วาง น้ำเปล่าอันนี้50 ซีซีผสมกับน้ำเปล่าขนาดปริมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปรด เอาจุดได้ดีฮะ พวกใดกับหดหมดละเขียวหมดละ เอาข้างโดมไปไปข้างโดมที่เรายังไม่ได้ใส่หัวเชื้อนะครับเอาตามมา คือให้คนไปไก่แท้ <laughs> จะออกกำลังกายอันวะ นะครับ เราจะรดนะครับ นี่ ข้างโดมนี้ยังไม่ได้รดหัวเชื้อนะครับ ดินก็จะ เป็น ดินเอียดดินแข็ง นะ ดินแข็ง ดินไม่ได้ ปลูกอะไรก็ไม่งามปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นแหละครับบอกตรงๆเลยอ่ะลดเลยครับ ลดอย่างนี้แหละครับ นี่ลดแค่นี้ ไม่ต้องมากครับลดแค่นี้ นี่ครับ ลดน้ำหมัก ครับ นี่ครับ เมื่อเช้านี้มาถ่าย มันก็ขุดยากเนี่ย รถอย่างนี้อันนี้แบบโอ้นี่เพิ่นเข้มข้นเพิ่นเฮ็ดไปให้อย่างดีนี่ นะครับ รถดินรถยังไม่ขุดเลยนะครับ ดินที่ยังไม่ขุดเนี่ย นี่รถไปหมดเลยครับมันจะคนละบรรยากาศเลย เวลาผ่านไป ไม่กี่วันแหละครับ นี่ จริงๆแล้ว7 วัน ถ้า7 วันแล้วปลูกต้นไม้ได้เลย จะทำให้ดินนี้ครับที่เราลดนี่ ผ่านไปวัน2วัน3วันความเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะได้ผลคือ7 วันขึ้นไป ความชัดเจน นะครับของ ดินนะครับที่ จะปลูกต้นไม้จะเป็นดินร่วนดำ นะครับ ถ้าจะเพิ่มใส่ก็ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปนิดนึง นะครับก็จะกลายเป็นดินร่วนที่ผมปลูกต้นไม้ ผมบอกให้ทราบว่าดินที่ปลูกต้นไม้ในนาบุญมาเนี่ย จะเป็นดินเอียด ดินทราย ดินเป็นกรดนะฮะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นปลูกอะไรก็ไม่งาม หลังจากใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ นะซุปเปอร์ชัวเนี่ยครับ นี่แหละครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำหมัก กลายเป็นดินร่วนดำ นะฮะ ลองดูนะครับเดี๋ยว ติดตามในช่วงต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปรดกับดินที่เป็นแห้งที่มองไปนะครับไปรดพวกนั้นอีกรอบหนึ่งไป เชิญครับ เดี๋ยวเรามาเบิง ดินนะครับดูครับซูมลงครับนี่แหละคือดินทราย ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นปลูกอะไรก็ไม่งาม ตอนนี้เรายังไม่ลดหัวเชื้อไม่ได้ลดน้ำหมัก ซุปเปอร์ชัวร์ครับ ตอนนี้เราจะลดนะครับมาปามินมาซอยกันหด แล้วก็ผ่านไป 4-5 วัน 6 วัน 7 วันเดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตระหว่าง ดินอย่างนี้ครับ กับดินที่ปลูกข้าว ที่ใส่ไปแล้วความแตกต่าง อันนี้คือใส่แล้ว อันนี้ยังไม่ใส่ เราจะลดแล้วเราจะมาเทียบกันนะครับต่อไปดินแบบนี้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้หรืออาจจะงามก่อนใส่หลายก่อนซุมี่ ใส่หลายก่อนเนาะเอาเข้มข้นเลยเอาหดเท่ามิน นี่ ดูบัดนี้ จำนะครับนี่ครับจำเบื้องต่อไม่ตอนนี้ไว้ ปัจจุบัน พากันเมฆเอาบ่จังสินะความหมาย เดี๋ยวผมไปตักมาอีกนะครับ ถ้าหมักให้ได้ที่แล้วมันจะมีกลิ่นนะครับกลิ่นเหม็นๆนิดนึง ถ้าคนบางคนก็จะว่าหอม บางคนก็ว่าเหม็น นะเอา ลองลดดูนะครับพี่น้องนี่ จากเขางามนี่ครับหอดบ่ได้เลยเห็นบ่นี่ ข้าวไม่งามเลยครับ นี่แหละครับเรียกว่า น้ำหมักมหัศจรรย์ ถ้าผู้ใดได้ไปใส่แล้วรับรองครับ บ่ติดใจบางคนว่าหน้างามอยู่ใส่ได้บ่ได้ครับ ก็จะเพิ่มผลผลิตนะฮะ ยิ่งงามยิ่งใช้ยิ่งดี แห่งใดแห่งดี แห่งงามแห่งคัก หน่วยเขียวเร็วแท้ละซุ่มนี่ หัวกระหดหนึ่งก็ได้ หันหลังกลับมาเขียวล่ะ ดำแล้วบ่ไหวเด้ ถ้าให้ดีที่สุดนี่คือช่วงจังหวะที่ ฝนตกไหมนะมินพอฝนตกไหมมันสิซึมแล้วเฮาหดตัวนี้มันสิกระจายไปหมดนะ แล้วต่อไปก็คือพวกแร่ธาตุในดินพวกที่เป็น ทักแท้เป็น อะไรนะ ไส้เดือนเนี่ยมันจะเยอะขึ้นมาช่วยอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ลดไปหอดนี่นะครับเด้อหอดนี่ให้เป็นเปียงนี่เลยเพราะสิได้ดูแลง่าย เวลาลดไปแล้วเนี่ย จริงๆเขาต้อง7วันถึง10วัน20วันแต่ว่า เฮาเฮ็ดปลูกเขาฟ้าเขาก็จัก 2-3 มื้อเขาก็มากลนมันก็ผุแล้วนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับเอาเดี๋ยว รอชมขั้นตอน ต่อไปนะครับอีก 2-3 วัน 4 วันเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆในพื้นดินแปลงนี้นะครับให้พี่น้องได้หูได้ทราบกันนะครับเนาะขอบคุณที่รับชมนะครับกับหัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำหมักบุญมาซุปเปอร์ชัวร์ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับการเป็นเกษตรกรต้องขยันต้องเอาใจใส่ครับ พื้นแผ่นดินเรา ต้องรัก เราต้องดูแลเขา เพราะเขาให้ข้าวให้น้ำให้ เขาต้องดู นี่บ่แม่นฮ้อนได้ฮ้อนสิเฮ็ดหน้าปลูกเขาขอเขาข่อยคือบ่งามหมดว่ะ